สวัสดีครับ เค ที AUTOTIRE นะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามียางให้ดูตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นยาง comfort นะครับ นุ่มเงียบนะฮะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปได้นะครับ ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ และที่สำคัญราคาเข้าถึงได้แน่นอนนะครับ จะเป็นตัวไหนพาไปดูครับ
แบรนด์ Alliance by YOKOHAMA นะครับ แบรนด์ลูกของ YOKOHAMA แบรนด์พรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตัวยาง comfort นะครับ นุ่มเงียบนะฮะ ยางรถเก๋งมีตั้งแต่ขอบ สิบสามถึงสิบแปด นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดไปดูกันครับ
โอเค เราดูกันใกล้ๆนะครับ เริ่มที่สติกเกอร์นะครับ ก็จะลงเป็น Alliance แบบนี้นะครับ ด้านล่างนะฮะ ก็จะลงเป็นรุ่นไว้ ศูนย์ สาม ศูนย์ อี เอ็กซ์ นะครับ โอเค ด้านซ้ายมือนะครับ ก็ทำไมถึงบอกว่าเป็นแบรนด์ลูกของ YOKOHAMA นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ระบุไว้นะครับ ว่าผลิตโดย YOKOHAMA Rubber นะประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มันจะมีเลข article ที่ไว้บอกรุ่นบอกไซส์นะครับ ที่ออกโดย YOKOHAMA ตรงกันแบบนี้นะฮะ อย่างรุ่นนี้ก็จะเป็น อาร์ สามศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็สติกเกอร์ Alliance เนี่ยก็จะมีรหัส article ที่ตรงกันนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้สติกเกอร์ของ YOKOHAMA นะครับ ก็สามารถมั่นใจได้นะครับ ว่าผลิตโดย YOKOHAMA Japan หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะลงเป็นไซส์ยางให้นะครับ ก็ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ ที่เป็นตัวอย่างยางที่เรานำมาให้ดูวันนี้นะครับ โอเค ถัดมานะครับ ก็จะเป็นค่า Load Index นะครับ ซึ่งตัวนี้จะบอกอัตราการรองรับน้ำหนักสูงสุดของยางต่อหนึ่งเส้นนะครับ โดยที่แก้มยางเนี่ยมันก็จะมีระบุไว้นะครับ อย่าง เก้าสิบเจ็ด เนี่ยก็จะได้ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลนะครับ ต่อยางหนึ่งเส้นที่ลม ห้าสิบ ปอนด์นะครับ ถ้าลมอ่อนกว่า ห้าสิบ ปอนด์เนี่ย อัตราการรองรับน้ำหนักพวกนี้เนี่ยก็คือจะลดหลั่นตามกันไปนะครับ ถัดจากเจ้า Load Index มาก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็คือเป็นค่า Speed Symbol นะครับ ก็คืออัตราการรองรับความเร็วสูงสุดนะครับของยาง อย่างตัวรหัส V เนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เจ้าค่า Load Index กับค่า Speed Symbol เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ในยางแต่ละรุ่นแต่ละไซส์ครับ อ่ะ ตรงนี้สติ๊กเกอร์บอกอะไรเราบ้างนะครับ ที่เป็นด้านซ้ายมือของผมนะครับ ก็คือ ค่านะฮะการประหยัดน้ำมันนะครับ มีตั้งแต่เกรด A ถึงเกรด G เลยนะฮะ ส่วนเกรด A เนี่ยก็คือ ดีที่สุดนะครับ ส่วนเกรด G ก็ค่อนข้างจะด้อยที่สุดนะฮะ ตัวนี้จะอยู่ที่ C นะครับ ซึ่งยิ่งแรงต้านทานการหมุน น้อยเนี่ยก็คือจะสามารถช่วยนะครับในเรื่องการประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นนะฮะถัดมาด้านขวานะครับเวทก็คือการเบรกแล้วก็ประสิทธิภาพบนถนนเปียกนะครับตัวนี้ก็จะได้อยู่ที่ C นะครับข้างล่างนะฮะเป็นรูปเสียงอย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องเสียงของยางนะครับตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เดซิเบลนะครับถือว่าใช้ได้เลยสำหรับยางในกลุ่มราคาประหยัดนะฮะ ตัวข้างล่างนะครับ Type Class ซี วัน นะฮะตัวนี้ก็จะบอกประเภทก็คือ ซี วัน เนี่ยจะเป็นยางประเภท รถเก๋งนะฮะรถ เอส ยู วี พี พี วี แล้วก็รถกระบะทั่วไปครับ
ตัวแก้มยางนะครับก็จะลงเป็น เอ แอล สามสิบ นะฮะแล้วก็มีตีนะครับที่มาของมันก็คือ Made in Japan นะครับก็เป็นยางนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
โอเคตัวแก้มยางนะครับก็จะตีเป็นแบรนด์ Alliance นะฮะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างแบรนด์เนี่ยก็คือจะมีสัปดาห์แล้วก็ปีที่ผลิตยางไว้ให้นะครับตัวนี้นะฮะก็สัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ นะฮะ ตัวข้างหลังนะครับก็เป็นปี สองหนึ่ง ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือสัปดาห์ สี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
โอเค เรามาดูดอกยางนะครับของ Alliance เนี่ยจะออกแบบเรียบๆสไตล์ญี่ปุ่นนะครับซึ่งจะมีร่องรีดน้ำให้สี่ร่องซึ่งออกแบบมาให้ลึกเป็นพิเศษเพื่อการรีดน้ำนะครับที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่ด้านข้างเนี่ยฮะก็จะเป็นร่องเก็บเสียงนะครับมีความถี่สลับกันไปมาแบบนี้จะช่วยให้ความนุ่มเงียบขณะขับขี่ครับ โอเคสำหรับตัวนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะฮะสามารถสอบถามราคาโปรโมชั่นนะครับแล้วก็บริการของทางร้านได้นะครับท้ายคลิปครับผมขอบคุณครับ